สวัสดีค่ะ ชื่อภัทรมน โตเจริญค่ะ อายุ ยี่สิบหก ปีค่ะ เป็นพนักงานกวาดถนนค่ะ สังกัดจอมทอง Hello everybody. My name is อรุณเบิกฟ้านกกาโบยบินออฮากินละเลิงแจ่มใส สุขใจกวาดเสร็จแล้วบรรเลงบรรเลงถนนไปเสร็จแล้ว ซึ่งกูมีกูมีคำถามอ่ะไม่ได้คำถามป้าเขาถามกูกูก็ยังหาคำตอบให้เขาไม่ได้ แต่กูก็ตอบเขาเท่าที่ได้ ป้าถามว่า ทำไมทำไมต้องแต่งหน้า ทำไมต้องแต่งหน้าทำไมต้องทำเล็บ เวลาถอนหญ้า เวลาถอนหญ้าทำหญ้าไม่กลัวเล็บพังหรอกูก็ตอบเขาว่าไม่กลัวเล็บพังหรอกเพราะว่ารวยมาก ค่าทำเล็บประมาณแสนสามกูบอกกูบอกไปอย่างนี้จริงๆนะ ป้าเขาก็เลยแบบทำหน้าแบบว่าเหมือนในใจคือกำหมัดเตรียมทุบกูแล้วอะ แล้วแล้วเวลาที่กูแต่งหน้ากูเป็นคนที่แบบคือเอาง่ายๆเวลาเจอผู้คนหมู่มากเช่นบางทีก็จะมีงานแบบ ทหารทัดใจ ตำรวจตำใจอะไรอย่างเงี้ยกูก็ต้องแต่งไหมกูก็ต้องเอาหน้ากูอะโบ๊ะเครื่องสำอางบรรเลงเครื่องสำอางเพื่อให้หน้ามันดูสดใสและ ชื่นมื่นเวลาใครมองเห็นก็จะแบบเฮ้ยก็ถนนทำไมสวยอะไรอย่างงี้อะไรอย่างงี้ประมาณนี้แล้วเขาก็ถามว่า ไม่กลัวหน้าเยิ้มหรอ กูก็บอกว่ารองพื้นคือดีมากรองพื้นคือขวดละพันกว่าคือดีงามมากโอ้ยวันเดือนเดือนนึงก็คงหมดกับค่าครีม ค่าครีมไปเท่าไหร่ถ้าป้ารู้ยอดนะรวมเดือนนึงนะต้องเสียค่าพวกเนี้ยเท่าไหร่ป้าช็อกเลยหัวใจป้าหยุดเต้นสามสามสิบวิเลยกูพูดอย่างนี้ เหมือนกับกวาดถนนอยู่เขาก็แบบอุ๊ยเล็บสวยจังทำทำเล็บมาไม่กลัวทำยากแล้วเล็บเพชรมันหลุดหรออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะหนูก็บอกไม่นะรวยมากทำเล็บมาแสนสองอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบแล้วแบบเงินเดือนเท่าไหร่หรอทำทำเล็บแต่งหน้าเยอะอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เล่นเล่นกับเหมือนในคลิปอะค่ะถ้าหนูบอกไปป้าจะหัวใจวายแบบว่าหัวใจหยุดเต้นสามสิบวินะป้าบอกไม่งั้นไม่อยากรู้แล้วป้ายังไม่อยากตายเขาจะแบบเล่นกับเราก็คือเหมือนกับว่าป้าเขาก็จะแซวปกติเขาถ้าถ้าเราไม่แต่งหน้าใช่ไหมพี่ก็คือเขาจะแบบไม่สบายเหรอลูกหนูป่วยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเกิดเราแต่งหน้าก็จะแบบแกจะแอบแซวๆไม่ได้โกรธเขาแบบใครจะพูดอะไรก็ช่างเขา เรามองว่าเราสวยแค่นั้นแหละหนูว่านะปกติก็ไม่หนูไม่คิดว่านักข่าวจะเอาไปลงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าปกติหนูอัดใน TikTok ก็เล่นๆของหนูอยู่แล้วสำหรับหนูคือแบบอยากให้คนที่มองมาเห็นเราแบบเออดูดีนะอย่างหนูคือว่าเราเราทำงานเกี่ยวกับขยะอยู่แล้วมันดูสกปรกใช่ไหมก็คือแบบว่าให้แต่งหน้าให้มันดูสดชื่นหน่อยอย่างเงี้ยใช่ค่ะ จุดเริ่มต้นคือที่บ้านทำค่ะก็คือเหมือนกับเราเห็นมาตั้งแต่เด็กอะค่ะพ่อแม่พี่น้องทำหมดทำเขตหมดใช่ค่ะก่อนหน้านั้นก็เหมือนขายของค่ะขายของก็จะแบบกดดันตัวเองอะแต่วันนี้ต้องได้ยอดเท่านี้เท่านี้เท่านี้นะอะไรอย่างเงี้ยแต่กวาดถนนคือแบบ รับงานมาตรงนี้คือจบมันเหนื่อยเป็นบางวันค่ะอย่างแบบวันนี้ไปตรงนี้ยังวันนี้มาตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะสลับกันไปสำหรับหนูคือการได้เจอผู้คนเยอะๆเวลาเราทำงานเราไม่ต้องอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมๆแคบๆแบบอย่างคนรอบข้างหนูจะบอกตลอดว่าอย่าไปเครียดรู้ว่าแบบเรามีเรื่องเครียดแต่อย่าไปเครียดเราเครียดแบบสบายๆไม่ต้องอายเลยไม่ต้องอายเลยแบบถ้าเรา happy มันก็แบบทุกอย่างมันก็แบบราบรื่นเลยนะ